เมื่อเจอกันกล่าวทักกันสวัสดี สวัสดีเมื่อเราได้พบกัน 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 ยกมือไหว้สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับครูคิวนะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย สบายดีกันไหมคะ ทานข้าวเช้าหรือยังคะ เด็กๆอย่าลืมทานข้าวเช้าแล้วก็ดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะ สัปดาห์นี้เรายังเรียนรู้กันในหน่วยบ้านแสนสุข วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทและลักษณะของบ้านนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูคิวอยากให้เด็กๆยืนขึ้น ยืนขึ้นมาเลยค่ะ เราจะไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง ฟังจังหวะกันเลย ไปกันเลยค่ะ
ฟังจังหวะฟังจังหวะเธอจงลองฟังดูให้ดีฟังจังหวะฟังจังหวะตบมือตามกันเลยดีไหม ฟังจังหวะฟังจังหวะเธอจงลองฟังดูให้ดีฟังจังหวะฟังจังหวะโยกก็ตามกันเลยดีไหม ฟังจังหวะฟังจังหวะเธอจงลองฟังดูให้ดีฟังจังหวะฟังจังหวะกระโดดตามกันเลยดีไหม
เย้ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเอง จากนี้ครูคิวอนุญาตให้เด็กๆนั่งเรียนได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนไหนมาเป็นคนที่หนึ่ง คนไหนมาเป็นคนที่หนึ่ง ที่หนึ่งมีสิทธิ์ได้ก่อนแล้วต่อแถวตอนเรียงตามลำดับ ใครมาที่หลังยอมรับ ใครมาที่หลังยอมรับเรียงต่อลำดับจากคนมาก่อน เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทและลักษณะของบ้านกันเลย ไปกันเลยค่ะ ครูคิวจะแบ่งประเภทของบ้านให้เด็กๆรู้จักคร่าวๆสี่แบบนะคะ แบบที่หนึ่ง บ้านกระท่อมนะคะ มีทั้งกระท่อมฟาง กระท่อมไม้ไผ่ เราไปดูกระท่อมฟางกันก่อน มีลักษณะแบบนี้นะคะ กระท่อมฟางก็จะทำมาจากฟาง เด็กๆรู้ไหมคะว่าฟางมาจากไหน ค่ะ ฟางมาจากลำต้นข้าวแห้ง เอาไปอัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาทำเป็นผนังและส่วนประกอบต่างๆของบ้าน ฟางนอกจากจะเป็นอาหารของสัตว์เช่นวัว แล้วยังสามารถเอาฟางมาอัดเป็นก้อน แล้วก็ทำเป็นกระท่อมฟางได้ด้วย เจ๋งเลยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูกระท่อมไม้ไผ่มีลักษณะแบบนี้นะคะ กระท่อมไม้ไผ่ตัวบ้านก็จะทำมาจากไม้ไผ่แบบนี้เลย ส่วนหลังคาก็จะทำมาจากหญ้าคา หญ้าคาที่เอาไปตากให้แห้งแล้วเอามา ทำเป็นหลังคาบ้านแบบนี้นะคะ มีลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่คือบ้านกระท่อมที่สร้างจากไม้ไผ่ บ้านกระท่อมนิยมนำไปทำเป็นที่พักแบบโฮมสเตย์นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูบ้านแบบที่สองกันนะคะเด็กๆ บ้านดิน นี่เรียกว่าบ้านดินนะคะ มีลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆ ทำมาจากดินเหนียว ดินเหนียวมีลักษณะแบบนี้นะคะ ดินเหนียวจะมีลักษณะเหนียวเหนอะแล้วก็ติดทน เอาไปผสมกับแกลบ นี่คือแกลบนะคะ มีลักษณะแบบนี้ แกลบได้มาจากส่วนของเปลือกข้าวที่ เป็นสีเหลืองอมน้ำตาลแบบนี้นะคะ ที่ได้จากการสีเอาเมล็ดข้าวสีขาวออกมาก็จะได้แกลบที่มีลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าแกลบนะคะ เอามาผสมกับดินเหนียวแล้วก็ผสมกับน้ำก็จะเอาไปอัดเป็นก้อนดิน แล้วเอามาสร้างเป็นบ้านดินแบบนี้นะคะ มีลักษณะแบบนี้เลยบ้านดิน ส่วนใหญ่บ้านดินก็นิยมนำเอาไปทำเป็นที่พักแบบโฮมสเตย์เหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยที่พักแบบโฮมสเตย์บ้านดิน ต่อไปเรามาดูบ้านแบบที่สามกันนะคะ บ้านไม้ มีลักษณะแบบนี้นะคะ มีทั้งบ้านไม้ชั้นเดียวแล้วก็บ้านไม้สองชั้น แบบนี้เลย มีลักษณะเหมือนบ้านทรงไทยนะคะ มี พื้นที่ยกสูงขึ้น เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกด้านล่าง แล้วก็ตัวบ้านก็ทำมาจากไม้ หลังคาบางบ้านก็จะเอากระเบื้องมามุงเป็นหลังคาหรือว่าสังกะสีนั่นเองค่ะ ลักษณะบ้านไม้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูบ้านปูนหรือว่าบ้านอิฐนะคะ มีลักษณะแบบนี้เลยทำมาจากปูนและอิฐ อิฐมีหลายแบบนะคะ เด็กๆมีทั้งอิฐแดง แล้วก็อิฐบล็อกแบบนี้เอามาสร้างบ้านอิฐหรือว่าบ้านปูนนั่นเองนะคะ แล้วก็มีปูนนะคะ ที่นำมาใช้สร้างบ้านอิฐแล้วก็บ้านปูน แบบนี้เลยค่ะ บ้านปูนก็จะมีทั้งบ้านเดียวที่เป็นหลังเดียวแบบนี้ไม่มีกำแพงติดกับบ้านหลังอื่นเขาเรียกว่าบ้านเดี่ยวหรือว่าบ้านชั้นเดียวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีบ้านปูนสองชั้นแบบนี้ บ้านปูนสองชั้นแบบนี้ บางบ้านก็จะมีบ้านปูนผสมไม้ที่เป็นปูนข้างล่าง แล้วก็ไม้ข้างบนแบบนี้นะคะ มีหลายแบบมากเลย ต่อไปบ้านปูนแบบทาวน์เฮาส์ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ มีผนังติดกันแบบนี้เลย หลายๆหลังอยู่เรียงกันแบบนี้เรียกว่าทาวน์เฮาส์นะคะ ต่อไปบ้านปูนแบบตึก หรือว่าคอนโดจะเป็นตึกสูงๆแบบนี้เลย มีหลายๆชั้น ต่อกันขึ้นไปสูงๆแบบนี้เลย เด็กๆคงเคยเห็นกันเยอะแยะใช่ไหมคะในกรุงเทพของเรา ซึ่งถ้าเด็กๆสังเกตเห็นจะเห็นว่าบ้านปูนในปัจจุบันนี้มีความนิยมกันมากเลยใช่ไหมคะ แถวกรุงเทพของเราส่วนใหญ่ก็จะมีแต่บ้านปูนแบบนี้เพราะว่ามีความแข็งแรงมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักทั้งบ้านทั้งสี่ประเภท มีทั้งบ้านกระท่อม บ้านดิน บ้านไม้ และก็บ้านปูนใช่ไหมคะ ซึ่งบ้านแต่ละแบบมีความแข็งแรงและการใช้งานที่แตกต่างกันนะคะเด็กๆ หากเด็กๆเจอครูคิว อย่าลืมเล่าให้ครูคิวฟังนะคะ ว่าบ้านของเด็กๆมีลักษณะแบบไหนกันบ้าง ต่อไปเรามาเล่นเกมกันนะคะ ให้เด็กๆทายสิว่าบ้านที่เด็กๆเห็นใช้วัสดุอะไรในการสร้างบ้าน เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลย ไปกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง บ้านแบบนี้คือบ้านอะไรคะ ค่ะ บ้านกระท่อม บ้านกระท่อมใช้วัสดุอะไรในการสร้างคะ หนึ่ง ดินเหนียว สอง อิฐ สาม ไม้ไผ่ หมดเวลานะคะ เฉลยก็คือ ไม้ไผ่นั่นเองที่ใช้ในการสร้างบ้านกระท่อม ต่อไปข้อที่สองนะคะ บ้านแบบนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรคะเด็กๆ ค่ะ บ้านดิน บ้านดินใช้วัสดุอะไรในการสร้างคะ หนึ่ง ดินเหนียว สอง อิฐ สาม ไม้ไผ่ หมดเวลานะคะ ตอบข้อหนึ่งใช้ดินเหนียวในการสร้างนั่นเอง ต่อไปเรามาดูข้อที่สามกันนะคะ บ้านแบบนี้ เขาเรียกว่าบ้านอะไรคะเด็กๆ ค่ะ บ้านไม้ บ้านไม้ใช้วัสดุอะไรในการสร้างคะ หนึ่ง ดินเหนียว สอง ไม้ สาม ปูน หมดเวลานะคะ คำตอบก็คือ ไม้ บ้านไม้ก็ใช้ไม้ในการสร้างนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ บ้านแบบนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรคะเด็กๆ ค่ะ บ้านปูนหรือว่าบ้านอิฐนะคะ บ้านปูนใช้วัสดุอะไรในการสร้างคะ หนึ่ง ดินเหนียว สอง ไม้ สาม ปูนและอิฐ หมดเวลานะคะ คำตอบก็คือข้อที่สาม ใช้ปูนและอิฐในการสร้างนั่นเอง เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันบ้างไหมคะ เด็กๆคนไหนตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ ส่วนเด็กๆคนไหนที่ยังตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เด็กๆได้ทั้งเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทและลักษณะของบ้าน และได้เล่นเกมด้วยใช่ไหมคะ สนุกไหมคะเด็กๆ ครูคิวขอชื่นชมเด็กๆทุกคนเลยที่ตั้งใจเรียนกับครูคิววันนี้นะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ครูคิวก็ขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้ เด็กๆอยู่ที่บ้านเป็นเด็กดีน่ารักของคุณพ่อคุณแม่ และดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูคิวต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย